เด็กในยุคใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นกว่ายุคเรา เพราะว่าเขามีอุปกรณ์ต่างๆ ในการเสริมไม่ว่าจะเป็นของเล่นต่างๆ เพื่อช่วยเสริมพัฒนาการ เดี๋ยวนี้เราอ่ะเล่นโทรศัพท์มือถือ บางทีเราอยู่ใกล้ลูก แสงที่กระทบมายังมือถือเนี่ยก็มีโอกาสที่จะแบบไปโดนสายตาลูกเลยเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องระวังในเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็พยายามจะหาอาหารหรือว่าหาสิ่งที่ช่วยในเรื่องพัฒนาการในเรื่องของระบบประสาทต่างๆ เพื่อให้ลูกเราเนี่ยเติบโตขึ้นอย่างสมบูรณ์นะคะ เวลาที่ได้เอาอะไรเข้าปากลูกเนี่ยเราก็จะต้องหาสิ่งที่ดีที่สุดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่รู้จะทำยังไงหาไม่เจอเอาเข้ามาเองเลยละกัน ก็ได้มาตัวนี้แหละค่ะ DHA นะคะ Algal Oil Auswelllife ค่ะ ตัวนี้เนี่ยมี DHA สูงที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เลยค่ะ จริงๆแล้วคุณแม่เนี่ยให้ทานตั้งแต่ 6 เดือนเลย เพราะว่าคุณแม่ได้ปรึกษาคุณหมอแล้ว จนตอนนี้ค่ะ 8 เดือนพอ 8 เดือนเนี่ยเริ่มทานอาหารบดก็บีบใส่อาหาร น้ำหนักก็ดีขึ้น มีพัฒนาการที่ดี ฉลาดสมวัยเลยค่ะ เราอ่ะมีการเริ่มเล่น flashcard เนี่ยตั้งแต่น้องอายุ 4 เดือนเลย น้องมองนานขึ้น น้องจำได้ น้องเลือกถูกเนี่ยค่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเห็นผลจริง ๆ นะ ฝากถึงคุณแม่ทุก ๆ ท่านนะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยนำเข้าเอง ลองเองให้ลูกทานเอง เรานำเข้ามามากกว่า 5 ปีค่ะ เพราะฉะนั้นอยากให้คุณแม่ทุก ๆ ท่านเนี่ยค่ะ มั่นใจค่ะ โรงงานเนี่ยเป็น pharmaceutical grade ค่ะ มีทั้งอย.ของออสเตรเลีย แล้วก็มีอย.ของไทยค่ะ มั่นใจได้เลยค่ะ